อน ในเจ็ดวันนี้ยังไงก็อยู่ไม่ติด
อืม
จะต้องได้ไปเที่ยว
เปิดอยู่
บางคนนะคะไปต่างประเทศ
เปิดตอนเย็น
บางคนไปต่างถิ่นต่างแดน
ใช่มีอย่างเดียว
ริมน้ำตกภูเขาวิวร้อยล้านนะคะ
ช่วงกลางวันช่วงหลังถึง หวาน
บางคนอาจจะอยู่บนภูเขาแล้วก็ได้นะคะ ช่วงนี้ไปอากาศเย็นนะ บางคนไปทะเล บางคนไปภูเขา บางคนไปต่างประเทศ คนวันเสาร์กำลังเดินทางอยู่แน่นอนนะคะ โอเค
กลับ
อ่ะ บางคนนะคะ
อืมชอบอะไรอย่างนั้นอะไร
ลางานลาพักร้อนไปเที่ยวนะเนี่ยนะคะ โอเค การงานดีความรักดี
เออได้ใช่ดูแลตัวเองดีๆนะ
การงานเนี่ยลาพักร้อนสักสี่วันนะ
จ้ะ
คนวันเสาร์ โอเค หาเงินเก่ง วันเสาร์หาเงินเก่ง แต่คนวันเสาร์เนี่ย ระวังนะคะ อย่า อย่า อย่าใช้อารมณ์นะคะ ถ้าใคร ถ้าใครเล่นเฟซ เล่น เล่นเฟซ เล่นไลน์ เล่น ติ๊กต็อก อะไรก็ตาม จะพิมพ์ จะขีด จะเขียนอะไรระมัดระวังจะมีปัญหา นะคะ ระวังอารมณ์แบบ อ่า อารมณ์แบบชั่วขณะหนึ่ง อาจจะทำให้มีปัญหา นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อย่า อย่าหลายใจ ไม่งั้นนะคะ ปัญหาเกิด รักสามเศร้าเราสามคน อย่าคุยซ้อนนะคะ เลือกคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าตำแหน่งความรักเนี่ย นะคะ มัน มันเหมือนแบบหันหลังให้ หันหลังให้แฟนแล้วคุยหลายคน สำหรับคนโสดนะ ไม่ นี่พูดถึงคนวันเสาร์ คนโสดนะ คนกำลังคุยนะ แต่ถ้าคนมีคู่แล้ว แฟนตอนนี้หันหลังให้เรา หันหลังอะไรคะ หันหลังไปทำงาน อยู่กับหน้าที่การงานนะคะ อ่า ไฟแรงนะคะ คนวันเสาร์ความรักยังดีอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ดี แต่สำหรับคน คนคุยเนี่ย อย่าคุยหลายคน ไม่งั้นปัญหาเกิดนะคะ ความรักยังถือว่าดี การงานนะคะ ถ้าใครตกงานจะมีงานเข้ามาในปลายสัปดาห์ นะคะ ถือว่าดวงราบรื่น จะได้ของกินของฝากจากเพื่อนรัก หรือใครชอบเสี่ยงมีโอกาสได้โชคจากเด็กนะคะ เด็กให้โชค หรือรถยนต์เป็นสื่อนำโชคเลขหน้าไพ่ หนึ่งเก้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง เลขหน้าไพ่ของคนวันเสาร์จะมีโชคค่ะ นะคะ จะได้ไปเที่ยวมีความสุขกับการเดินทาง ไปเที่ยวแล้วระวังป่วยด้วยนะ ทานหยุกทานยาด้วย วันที่ยี่สิบสี่ดีเรื่องงานดีเรื่องเงินดีเรื่องการเดินทาง วันที่ยี่สิบห้าระวังเจ็บป่วยไม่สบายงานมีปัญหา วันที่ยี่สิบหกจะได้ของกินของฝากจากเพื่อนจากคนใกล้ตัว วันที่ยี่สิบเจ็ดจะได้เงินจากการทำงานได้เงินเป็นกอบเป็นกำเงินจากการลงทุน นะคะ วันที่ยี่สิบเก้า อ่ะ ยี่สิบแปดก่อน ยี่สิบแปดจะโชคดีเรื่องงานโชคดีเรื่อง อ่า ความรักโชคลาภนะคะ วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ อ่ะวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยหนึ่งระวังเรื่องคำพูดสองระวังสุขภาพสามระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะกับเพื่อนกับแฟนใดๆก็ดีจะมีปัญหาแต่วันที่สามสิบนะคะจะได้ของใหม่เข้ามาในชีวิตบางท่านได้งานใหม่บางท่านได้แฟนใหม่บางท่านได้ของใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเป็นเข้ามาแบบฟุกๆเข้ามือแบบง่ายๆแต่เน้นไปเรื่องงานนะโอเคค่ะถือว่าคนวันเสาร์ในเจ็ดวันนี้จิตใจเบิกบานมีความสุขมีเรื่องมีความสุขมากกว่าความทุกข์กันแล้วกันเนาะนะคะลูกหลานบริวารยังโอเคอยู่แก้ไขได้ถ้ามีปัญหานะคะเราก็ยังสั่งสอนได้อยู่เขาก็ยังเชื่อฟังเราอยู่นะคะอาจจะแอบดื้อนิดนึงแต่ก็ยังเชื่อฟัง โอเคนะคะการทำบุญเสริมดวงทำบุญกับสัตว์ใหญ่ทำบุญกับเด็กไร้เดียงสา นะคะโอเคคนวันเสาร์ดวงยัง